หกครับ คุณพ่อมีรายได้อยู่ สี่แสนห้าหมื่น ครับ ซึ่งแบ่งเป็นค่าใช้จ่าย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ ของรายได้นะ แบ่งเป็นเงินเก็บ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อีกครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยแบ่งให้ลูกสามคนครับ โดยลูกคนเล็กได้สามส่วน คนกลางสี่ส่วน คนโตได้หกส่วน ถามว่าคนกลางได้มากกว่าคนเล็กกี่บาทครับ ก็ อ่ะ เริ่มครับ ก็คือจริงๆเนี่ย ถ้ามองนะครับ แบ่งให้ลูกใช่ไหมครับ ก็คือหนึ่งร้อยครับ ลบห้าสิบเจ็ดครับ ลบสิบเจ็ดครับ ถูกไหมครับ นี่เป็นเจ็ดสิบสี่นะ เหลือยี่สิบหกครับ งั้นแสดงว่าแบ่งให้ลูกจริงๆสามคนเนี่ยคือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ถูกไหมครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเราก็คิด คิดเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย สี่แสนห้าหมื่น ครับ ถูกไหมครับ อ่ะ เก็บไว้ก่อนครับ ไม่เป็นไร ช่างมันก่อนนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือเงินให้ลูกครับ เอ่อ เขาบอกว่าให้ลูกคนเล็กนับสาม สามส่วนนะครับ ให้ลูกคนกลางสี่ส่วน แล้วลูกคนโตหกส่วนครับ รวมเนี่ย รวมเนี่ยคือเป็นสามบวกสี่บวกหกครับ รวมจริงๆคือสิบสามส่วนครับ ถูกไหมครับ สิบสามส่วนคือ สิบสามส่วนคือเงินก้อนนี้ครับ สิบสามส่วนคือเงินก้อนนี้ปุ๊บเนี่ย เขาบอกว่าลูกคนกลางได้รับเงินมากกว่าลูกคนเล็ก เท่าไหร่ครับ คนกลางนี่คือสี่เนาะ ก็คือสี่เนี่ย คนเล็กได้เท่าไหร่ครับ คนเล็กได้สามครับ ก็แสดงว่าเราผลต่างเขาคือ คือหนึ่งส่วนครับ ผลต่างครับ ก็ง่ายๆเลยครับ บอกเรา เราเทียบง่ายๆเลยครับว่า สิบสามส่วนของเราครับ คือ ยี่สิบหก ส่วนหนึ่งร้อย คูณ สี่แสนห้าหมื่น ครับ หนึ่งส่วน คือเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบหก ส่วนร้อยครับ คูณด้วย สี่ห้าศูนย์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  หารด้วย สิบสาม ครับ ตัดครับ เป็นสองครับ อันนี้ตัด ตัดครับ เก้าพัน ครับ ตอบครับ มาดูครับ รูปแบบที่กำหนดให้เนี่ย เขาบอกว่าจำนวนถัดไปคือเท่าไหร่นะครับ ทำมาถึงข้อ สิบเจ็ด เนี่ย บอกได้อย่างหนึ่งว่า โจทย์มันไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ เอามาดูกันครับ เอ่อ อะไรวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หก โอเคครับ โอเค ยิ่งกว่าโอเคครับ มาดูนะครับ คูณสองครับ ลดมาหน่อยครับ คูณสามครับ คูณสี่ครับ คูณห้าครับ คูณหกสิครับ ทันไหมครับ หนึ่งคูณสองได้ หนึ่งคูณสองได้สองครับ สองคูณสามได้หกครับ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่คูณห้าได้ร้อยยี่สิบครับ ร้อยยี่สิบคูณหกได้เจ็ดร้อยยี่สิบครับ ตอบครับ สิบแปดครับ pattern ครับ ให้หา z ลบ x บวก y ครับ ข้อนี้ใครทำไม่ได้ ไม่ต้องเสียใจครับ มันยากครับ สอง ตรงเนี้ยมองจริงก็คือสามบวกสามโอ้ เขียนไม่ติด บวกสามครับ ควรจะเป็นบวกห้าเนอะ บวกเจ็ดครับ บวกเก้าครับ บวกสิบเอ็ด บวกสิบสาม แปลว่าอะไรครับ แปลว่า x เท่ากับสิบครับ <coughs> y เท่ากับห้าสิบครับ เก็บไว้ก่อนครับ ไอ้ข้างล่างนี่แหละตัวยากนะครับ ข้างล่างเอาจริงๆผมหาก็หานานนะครับ เวลาทำพวกนี้จริงๆให้คิดถึงพวกคิดอะไรไม่ออกนะ ก็คือเอาเอามาลบกันดู ยี่สิบสามลบเจ็ด ห้าสิบ ห้าสิบห้าลบยี่สิบสาม อย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็เริ่มยกกำลังสองก่อน เจ็ดกำลังสอง อะไรพวกเนี้ย มีประโยชน์ไหม กำลังสองไม่มีประโยชน์ ก็ลองกำลังสามนะครับ อ่ะ มาดูกันครับ เจ็ดครับ เฉลยแล้วกันครับ เจ็ดเท่ากับ ไม่รู้ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะช่วยยังไง เจ็ดเท่ากับ สองกำลังสามครับ ลบด้วยหนึ่งครับ เท่ากับเจ็ดครับ เอ่อ ยี่สิบสามครับ ก็ควรจะขยับนะ ก็เป็นสามกำลังสาม ยี่สิบเจ็ดครับ ลบด้วยสี่ครับ ห้าสิบห้าครับ สี่กำลังสามครับ หกสิบสี่ครับ ลบด้วยเก้าครับ คุ้นๆไหม ตัวนี้คือหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสองเนาะ สามกำลังสอง งั้นพอ หนึ่งศูนย์เก้าครับ ก็เท่ากับห้ากำลังสามครับ ลบด้วยสี่กำลังสองครับ หนึ่งเก้าหนึ่งครับ เท่ากับหกกำลังสามครับ ลบด้วยห้ากำลังสองครับ สามศูนย์เจ็ดครับ เท่ากับเจ็ดกำลังสามครับ ลบด้วยหกกำลังสองครับ เราลองมาดูว่าถูกไม่ถูกนะครับ ลองเล่นๆดูครับ เจ็ดกำลังพอเหลือเวลาเหลือเยอะนะ ก็จะหกสิบสามครับ เจ็ดสี่ยี่สิบแปดครับ เป็นสามสิบสี่ครับ ลบด้วยสามสิบหกครับ หกเป็นเจ็ดครับ เป็นศูนย์ สามครับ เป็นสามศูนย์เจ็ดเป๊ะครับ <coughs> แสดงว่าถูกครับ สเต็ปตัวต่อไป z ครับ c กับ zebra ของเราเท่ากับ แปดกำลังสาม ลบด้วยเจ็ดกำลังสองครับ แปดกำลังสามครับ หกสิบสี่คูณแปดครับ สิบหก ลบด้วยสามครับ เป็นห้าสิบ เป็นหก สี่สิบแปดครับ ห้าสิบเอ็ดครับ ห้าหนึ่งสองครับ ห้าหนึ่งสอง ลบด้วยสี่สิบเก้าครับ ได้สามครับ ศูนย์ครับ เป็นหกครับ เป็นสี่ครับ สี่ร้อยหกสิบสามครับ ได้ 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 zebra ของเราเท่ากับสี่หกสามครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ อ้อย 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 สี่หกสามครับ ลบด้วยหกสิบครับ ก็ควรจะเข้ากับสี่ศูนย์สามนะ มีคำตอบไหม สี่ศูนย์สามครับ ครับ ครับ เอ่อ ข้อใดถูกครับ สามเหลี่ยมที่มีด้านเท่าทั้งสามด้าน ด้าน <laughs> เรียกว่าสามเหลี่ยมด้านด้านเท่าครับ ก็ ก็ ก็ถูกสิครับ <laughs> ตลกดี เอ่อ สามเหลี่ยมที่มีขนาดของมุมที่ฐานเท่ากัน เรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็ ก็ ก็ถูกครับ หน้าตาอย่างนี้หน้าจั่ว หน้าจั่ว หน้าจั่ว ปุ๊บ ปุ๊บ หน้าจั่ว ครับ นี่ก็เท่ากันด้วย แถมให้ อ่ะ แถมให้ หน้าจั่ว สามเหลี่ยมมุมฉาก จะมีด้านตรงข้ามมุมฉาก ยาวมากกว่าผลรวมด้านประกอบมุมฉาก เอ่อ ผิดครับ จากพีทาโกรัสอะครับ A B แล้วก็ C ครับ นะครับ ก็ได้ว่า C เอ้า C square เท่ากับ A square บวก B square ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เช่น นะครับ หนึ่ง หนึ่ง รูทสองครับ รูทสองตัวนี้คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ครับ หนึ่งบวกหนึ่ง มากกว่า หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ครับ งั้นข้อนี้ผิดครับ งั้นตอบข้อ ข้อนี้ครับ
หากระเบื้องครับ ต้องการปูกระเบื้องรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ อ่ะวาดไปก่อนว่าสามเหลี่ยมมุมฉากครับ ฐาน ยี่สิบสี่ สูง ยี่สิบ ครับ นะครับ แล้วก็ต้องการเว้นที่ตรงกลางเอาไว้ เว้นที่ตรงกลางไว้เป็น เป็น เป็นรูปสี่เหลี่ยม เอ่อ สี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง สี่ ยาว ห้า ครับ กว้าง สี่ ยาว ห้า เขาว่าเว้นอย่างเงี้ยเนาะ กว้าง สี่ ยาว ห้า ถ้ากระเบื้องแต่ละแผ่นมีความกว้าง สิบ กับ สี่สิบ เซน อันนี้ระวังนะครับ เพราะหน่วยมันไม่เหมือนกัน เซน เซน อันนี้เป็นเมตรเนาะ ระวัง แล้วก็กระเบื้องราคา สิบสอง บาทเนี่ย ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อกระเบื้องครับ อ่ะ เริ่มทำครับ หาพื้นที่ข้างนอกก่อน พื้นที่แดงๆเนี่ย พื้นที่แดงๆคือ หนึ่งส่วนสอง คูณ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบสี่ ครับ ลบด้วย ห้า คูณ สี่ ครับ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ ครับ เพราะนี่มันตัดกันได้ สิบสอง เนอะ จากนั้นเนี่ย หาจำนวนกระเบื้องครับ จำนวนกระเบื้อง อันนี้เป็นหน่วยตารางเมตรนะครับ จำนวนกระเบื้องก็คือ สองร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อย ครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย ครับ หารด้วย สิบ คูณด้วย สี่สิบ ครับ แล้วก็ เขาบอกกระเบื้องแผ่นละ สิบสอง บาทครับ ก็คือ อันนี้เป็นบาทนะครับ เขียนบาทให้นะครับ ออกมาก็จะเป็นเงินครับ ถูกไหมครับ เท่ากับ เอ่อ เงินที่ซื้อครับ เงินซื้อกระเบื้อง เริ่มทำละ ตัด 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 สี่ สามสิบสอง ครับ ก็เป็น หก หก ศูนย์ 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 ครับ ตอบครับ